เที่ยงนี้ครับมาติดตามนะครับการเดินหน้าเข้าจับกลุ่มพระธัมมชโย อดีตเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนะครับวันนี้เองในฝั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ประชุมหารือร่วมกันนะครับกับทาง
ค่ะ
ดี เอส ไอ และก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อสรุปแผนการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายแล้วก็เข้าจับกลุ่มตัวพระธัมมชโยก็คือมีกระแสข่าวออกมานะครับว่าเจ้าที่จะเข้าไปตรวจค้นในวัดในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นะครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ นะครับก็เข้าร่วมประชุมกันนะครับหารือเพื่อประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็แนวทางการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเพื่อเข้าจับกุมนะครับพระธัมมชโยผู้ต้องหาตามสามหมายจับด้วยกันนะครับก็มีคดีฟอกเงินและก็บุกรุกพื้นที่ป่าโดยพันตำรวจเอกศรีวรานะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมนะครับบอกว่าวันนี้มีการหารือกันนะครับถึงข้อสรุปการดำเนินการว่าจะเข้าไปตรวจค้นจับกุมอย่างไรบ้างแต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับว่าจะขอหมายค้นเมื่อไหร่นะครับแต่ยืนยันแหละครับว่าตำรวจเองมีความพร้อมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในการให้การสนับสนุนการทำงานของ ดี เอส ไอ ถ้า ดี เอส ไอ ขอความร่วมมือครับตำรวจเองพร้อมนะครับส่วนที่มีการเตรียมกำลังตำรวจกว่า สองพัน นายนั้นนะครับก็เป็นเพื่อการดูแลความปลอดภัยของประชาชนป้องกันมือที่สามอาจก่อเหตุร้ายขึ้นและก็ย้ำด้วยนะครับว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงและยึดหลักขั้นตอนของกฎหมายครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะพลตำรวจเอกศรีวราค่ะยังชี้แจงถึงกรณีที่นายองค์อาจธรรมนิธานะคะโฆษกของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายออกมาพูดผ่านสื่อในลักษณะปลุกระดมมวลชนก่อนหน้านี้ค่ะโดยชี้แจงนะคะบอกว่าตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทกำลังเฝ้าสังเกตการแล้วถ้าเกิดว่ามีลักษณะที่เข้าข่ายการกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีทันทีนะคะ และสำหรับคณะศิษยานุศิษย์ที่ต้องการจะเข้าไปในพื้นที่เพื่อปฏิบัติธรรมก็ยังคงสามารถเข้าไปได้ตามปกติแต่ถ้าเจอว่ามีพฤติกรรมขัดขวางการทำงานนะคะก็จะถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันค่ะ
ท่านครับการประชุมในวันนี้เนี่ยจะได้ถึงข้อสรุปในการบุกเข้าจับกุมหรือยังครับ
โอ้มันแล้วแต่ฮะแล้วแต่มันต้องดูข้อมูลก่อนครับข้อมูลเป็นยังไง
ในวันนี้เราจะมีการหารือข้อมูลในส่วนไหนบ้างครับท่านครับ
ก็ทุกก็ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการ ตามที่พนักงานอัยการก็สั่งดีเอสไอมา
ตอนนี้
ครับวันนี้ก็มีการหารือกันนะครับคงจะแบ่งงานอย่างชัดเจนนะครับว่าเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานจะทำอย่างไรบ้างนะครับในวันที่มีการนำกำลังเนี่ยเข้าไปจับกุมที่วัดพระธรรมกายครับ
ค่ะ ค่ะก็คาดการณ์นะคะว่าน่าจะเป็นช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้นี่แหละค่ะ
ครับ